สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะโดยเฉพาะไพ่หมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีไปเนาะวันนี้จะเป็นการดูดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยและสิ่งที่คุณอยากทราบวันนี้จะเป็นในเรื่องการงานการเงินนะคะแล้วก็โชคลาภเนาะสิ่งที่หมอบอกในเรื่องความรักนะคะหากใครที่ติดขัดในเรื่องการงานการเงินโชคลาภความรักในครั้งนี้ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอให้ไพ่ของหมอสื่อมาด้วยความแม่นยำขออนุญาตครูบาอาจารย์คุณนะคะประจำสังขารร่างกายเนาะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอนิ่มขออนุญาตจับไพ่นะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะว่าคุณมีการติดขัดในด้านใดบ้างนะคะขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้หมอนิ่มสักนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะช่วงนี้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะมูหรือบูชาอะไรหรือทำสิ่งใดแล้วคุณจะปังในชีวิตคุณนะคะปัญหาอะไรที่เครียดกดดันในตอนนี้มันอาจจะคลี่คลายได้เร็วหรือดีขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับกำลังใจพลังงานด้านตรงนี้ไปนะคะหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะ โอเคค่ะในช่วงนี้ทำอะไรต้องมีสมาธินะคะขึ้นอยู่กับการพูดเรานะคะพูดง่ายๆว่าต้องมีสคริปต์ในการอ่านบทเนาะสิ่งที่หมอบอกใครทำงานในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนะคะการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือการทำงานเกี่ยวกับการปลูกสร้างอสังหาริมทรัพย์ต่างๆในช่วงนี้นะคะถ้ามันติดขัดหรือเจรจากับลูกค้าไว้แล้วเหมือนจะตกลงปรงใจกันได้สุดท้ายเขาแคนเซิลหรือไม่เอาขึ้นมาเนาะสิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีต้องใช้ความอดทนนะคะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาอะไรมากมายนะคะหรือโดนคนนะคะรอบข้างดูถูกเอาเปรียบนะคะเหยียดหยามคนในครอบครัวหรือทำให้เรามีปากมีเสียงการเข้าใจผิดในคนในครอบครัวนะคะหรือบางคนบางกรณีอาจจะมีปมนะคะการเขาเรียกอะไรนะ การเลิกกันลากันการแยกกันอยู่นะคะหรือว่าการเขาเรียกอะไรการฟ้องร้องนะคะในเชิงชู้สาวเนาะสิ่งที่หมอบอกในช่วงนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์หรือมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วต้องใช้ความอดทนความมุ่งมั่นนะความพยายามนิดนึงนะคะสิ่งที่หมอบอกในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดใครสนับสนุนในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าธุรกิจกิจการในช่วงนี้นะคะคุณนะคะไปไหว้บูชาหลวงปู่คูณได้เลยหรือตัวคุณเองมีหลวงปู่คูณ หลวงปู่คูณนะคะ แขวนอยู่ที่คอหรือว่าที่บ้านนะคะเป็นองค์รูปหล่อรูปเหรียญอะไรคุณเอามาแขวนเอามาบูชาได้เลยในช่วงนี้นะคะชีวิตการเงินการงานจะร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นหรือปลดภาระวิบากกรรมหรือว่าธุรกิจกิจการที่มันติดขัดในช่วงนี้ฝืดเคืองนะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะแล้วก็ให้มีสมาธิมีสติชนะอุปสรรคปัญหาขจัดคนที่มาพานเรานะคะหรือว่าคนที่หวังคิดไม่ดีไม่ซื่อกับเราคิดร้ายกับเรานะคะสมเด็จพุฒาจารย์โตนะคะพรหมรังสีเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะหรือบางคนบางกรณีอาจจะไปไหว้ศาลหลักเมืองก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะถ้าเกิดใครอยู่แถวโคราชแล้วนะคะ คุณไปไหว้ได้เลยนะคะ อนุสาวรีย์นะคะท้าวสุนาราลีนะคะ หรือย่าโมของเรานี่เองนะคะ จะเป็นการขจัดขัดขวางหรือบางคนบางกรณีเตรียมตัวจะเดินทางนะคะวีซ่าการท่องเที่ยวการเจอแฟนสามีก็ได้นะคะ มันจะได้ราบรื่นมากขึ้นสิ่งที่หมอบอกนะคะศัตรูจะได้ยำเกรงนะคะ มีแต่คนนับหน้าถือตาเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยว ประเทศเพื่อนบ้านนะคะเจดีชเวดากองเนี่ยคุณอาจจะมีไปขอพรในเรื่องของธุรกิจกิจการนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศจะดีนะคะ ในช่วงนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเป็นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปแล้วเนาะสิ่งที่หมอบอกในช่วงนี้นะคะ หรือใครอยู่บ้านเฉยๆก็ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระได้เช่นกันนะคะ ในกรณีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยที่หมอบอกบูชาอยู่แล้วเนี่ยหรือคุณมีโอกาสได้เดินทางผ่านไปเนี่ยไปกราบไหว้สักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก่อนปีใหม่ หรือว่าหลังปีใหม่ไปแล้วนะคะ มันตามความสะดวกของคุณเนาะสิ่งที่หมอบอกชีวิตเราจะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ จะได้ไม่ติดขัดในธุรกิจการงานกิจการการค้าขายนะคะ จะได้ทวีพูน หรือว่าเราจะได้มีผลิดอกออกผลในเรื่องกิจการธุรกิจที่ทำอยู่ หรือบางคนบางกรณีอาจจะมีแฟรนไชส์เร็วๆนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเป็นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ หรือใครกำลังจะเดินทางทำวีซ่าในตอนนี้นะคะ ไปไหว้ได้เลยนะท้าวสุนนารีนะคะ หรือว่าย่าโมของเรานี่เองเนาะเพราะว่าท่านก็เก่งนะคะ ในเรื่องของทุกอย่างเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเป็นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ หากใครที่เป็นลูกหลานท่านอยู่แล้วนะคะ ก็กราบไหว้อยู่แล้วเนาะหมอต้องบอกว่าดีมากเลยค่ะ สิ่งที่หมอบอกนะคะไหว้ศาลหลักเมืองขอความเป็นสิริมงคลความมั่นคงในชีวิตนะคะประกาศ คิดประการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ โชคลาภจะได้เข้ามาในช่วงนี้นะคะ บางคนบางกรณีอาจจะได้โชคลาภจากการเดินทางหรือเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่หมอบอกแล้วกลับมาปุ๊บมีโชคปั๊บการทำงานการหาเงินปังขึ้น หรือการที่เราติดต่อเจรจาค้าขายร่ำรวยมากขึ้น หรือว่าเจ้าของกิจการธุรกิจเขา นิยมชมชอบเรานะคะ หรือติดต่อคอนแทคในเรื่องการค้าขายการทำงาน หรือว่าการสร้างบ้านสร้างเรือนนะคะ ใครที่ทำงานอาชีพเกี่ยวกับด้านออฟฟิศต่างๆนะคะ หรือว่าการซื้อมาขายไปก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกในช่วงนี้มันจะได้ไม่ติดขัดเนาะจะได้ราบรื่นมากขึ้น หรือบางคนบางกรณีมีปัญหาที่มีความเครียดความกดดันว่าจะทำยังไงดีชีวิตจะได้มีการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้น อาจจะบวกด้วยคุณงามความดีสิ่งที่คุณสร้างมาด้วยนะคะ สิ่งที่หมอนิ่มบอกเนาะเพราะว่าดวงคุณอาจจะสัมผัส กับสิ่งของท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเป็นรับกำลังใจพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะมีแต่ความสุขสมหวังร่ำรวยอย่างคนที่เกิดวันศุกร์เนาะให้เงินทองทวีพูนนะคะปลดภาระหนี้สินประกอบกิจการธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองพบเจอคู่ที่ดีสินเสมอกันเข้ามานะคะ ขอให้มีอะไรก็ปรับทุกข์ปรับสุขเคลียร์กันได้นะคะ คู่สามีภรรยานะคะ หมอเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ